กินเปล่า อยากจะกินเหมือนกันนะ แตงแคนตาลูป แตงไทย จะแคนตาลูปคือแตงไทย หมูกำลังกินบักแตง แซ่บปะลูก มันแข้ว มันแข้ว เอาแข้วคัด โอ้ ขัด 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 หมูกินแตงจ้ะ หมูกินแตง แซ่บปะ